สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 27 นะครับผมเดือน 4 ปี 67 กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ก็สายแล้วไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะได้แค่ไหนเนาะเพราะว่าวันนี้มาทำคลิปสายเพราะว่าเชฟหนุ่มมัวแต่ทำแพ็คน้ำพริก เดี๋ยวจะไปส่งให้ลูกค้าครับผม ก็ทำหลายอย่างหลายอาชีพหารายได้ ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ FC ท่านใดจะสนับสนุนช่องนะครับผม หรือใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ ID Line ก็ 0879665605 เบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับผม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับกับเชฟหนุ่มนำโชคนะครับผม สรุปผลของวันที่ 26 นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นนะครับผมที่ 1 3 5 9 วิ่งลู่ที่ 9 นะครับผมสำหรับรอบเฉพาะกิจออก 517 กับ 28 ดูดิ มา 16 ให้ 16 ออก 17แล้วก็ให้ 513 มันออก 517ตรงนี้ 2 ตัวนี้เข้าเป๊ะเลยผิดตัวเดียว ครับผมสำหรับรอบพิเศษออก 300 กับ 32 เรียบร้อยครับ 3 มาแต่ไม่เข้านะครับผม 3200 ปกติออก 620 กับ 35 นี่ครับผมตัวเน้นตัวงบน้อยของเชฟหนุ่มเข้านะครับผม 35 ตรงๆนะครับผม ส่วนรอบVIP ออก 248 กับ 91 ก็มา 91 นะครับผม ก็มา 2 ชุดนะครับ เข้า 2 หน่อยเนาะก็ถือว่าไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ ตัวเด่นนะครับผม 1 มานะครับผม 17 เนาะ3 มานะครับ 5 มานะครับ 9 มานะครับ วิ่งรูด 9 มานะครับผมมาครบเนาะก็ได้เฮกันไปแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมตามต่อของวันที่ 27 นะครับผม ลมก็แรงแล้วแหละโอ้ยครับผมสำหรับวันที่ 27 นะครับ วันนี้สูตรติดลบนะครับ PPFC เชฟหนุ่มคำนวณแล้วสูตรมันติดลบแต่ก็มาแต่ไม่มั่นใจ 100% นะครับผม 27 นะครับผม รัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ลงอีกครับ <laughs> ไม่ว่างเลย 67 นะครับฮานอย วันนี้ครับวันหยุดวันเสาร์เนาะหลายๆท่านรออยู่เดี๋ยวก็ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวก็อัปโหลดได้ 4 น้อยนะครับ เด่นนะครับผม เด่นที่วันนี้เด่นที่ 2 นะครับผม 2 5 6แล้วก็7นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่7นะครับวันนี้ วิ่งลูดที่7จับชุดนะครับผมเด่นละ4ชุด2 4 2 5 2 6แล้วก็2 7นะครับ57 58 59แล้วก็50นะครับ65นะครับผม67 68แล้วก็69นะครับ7 8 7 9 7 0แล้วก็71นะครับ สำหรับคู่เบิ้ลก็จะเป็น22นะครับผม55 6 6แล้วก็77นะครับผม ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าแสงเริ่มจะร้อนแล้วโทรศัพท์ ชุด3ตัวนะครับผม7 6 5นะครับผม6 5 2นะครับผม7 2 5แล้วก็2 4 5นะครับผม เมื่อวานมันออก248วันนี้ออก245ก็ได้ <laughs> ครับผมสำหรับวันนี้ วิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูดที่7นะวันนี้เนาะ วันนี้สูตรติดลบนะครับถามว่ามาไหมก็มาได้แต่ว่า มันไม่มั่นใจ 100% เหมือนสูตรบวกกับสูตรลบมาผสมกันนะครับผม วิ่งลูดที่7นะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่7 ก็จะเป็นชุด งบน้อยชุดเนาะชุดเด่นละ1ชุดนะครับผม25นะครับผม57นะครับผม67นะครับผม แล้วก็71นะครับผม นะขึ้นความร้อนขึ้นเยอะ คู่เป็น77นะครับผม สำหรับ3ตัวก็จะเป็น765กับ652ครับผมก็อยู่ประมาณนี้สำหรับแนวทางของวันที่ มันปิดแสงเองเพราะว่าถ้าความร้อนขึ้นมากๆมันจะปิดแสงเองมาโดยอัตโนมัติของโทรศัพท์เนาะ ก็น่าจะชัดอยู่มั้งเนาะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแนวทางของที่ วันอาทิตย์วันเสาร์วันนี้จะมีเบิ้ลไหม เมื่อวานมันมีเบิ้ลหลัง ถ้าเบิ้ลหน้ามันก็จะเบิ้ลตัวนี้นะครับผมชุดฝากชุดนี้ที่778นะครับผม ชุดถ้ามันจะเบิ้ลหน้าเนาะ ก็น่าจะเบิ้ลชุดนี้ หรือจะเป็น977อีกก็ไม่แน่ใจ ก็ลองดูครับฮานอยออกได้ทุกตัวครับผม ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ